สวัสดีครับผมคลิปนี้นะครับนำเหรียญกษาปณ์ที่ระลึก 130 ปีองค์กรอัยการมาให้เพื่อนได้รับชมกันนะครับ เหรียญนี้กรมธนารักษ์จัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นการน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่พระองค์ทรงนำระบบอัยการในประเทศภาคพื้นยุโรปและอังกฤษมาปฏิรูประบบกฎหมายและศาลของไทยรวมทั้งเพื่อเป็นที่ระลึกและเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ผลงานของสำนักงานอัยการสูงสุด ให้หน่วยงานองค์กรประชาชนทั่วไปได้รับทราบ โดยจัดทำเป็นเหรียญกษาปณ์โลหะสีขาว เนื้อทองแดงผสมนิกเกิล ชนิดราคา 20 บาท ประเภทธรรมดา ด้านหน้ากลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสนองพระองค์ชุดสากล ภายในวงขอบเหรียญเบื้องล่างมีข้อความว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ด้านหลัง กลางเหรียญมีรูปเครื่องหมายราชการของสำนักงานอัยการสูงสุด ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่า 130 ปีองค์กรอัยการ 1 เมษายน 2566 เบื้องล่างมีข้อความว่าประเทศไทย ด้านขวามีเลขบอกราคาว่า 20 ด้านซ้ายมีข้อความว่าบาท สำหรับเหรียญที่ระลึกนี้นะครับก็สามารถไปขอติดต่อแลกได้ตั้งแต่วันที่ 3 สิงหาคม 2566 เป็นต้นไปจนกว่าเหรียญจะหมดนะครับ จำนวนการสร้าง 1 ล้านเหรียญนะครับซึ่งผมก็ได้ไปแลกมาแล้วนะครับ ราคา 20 บาทนะครับต่อเหรียญพร้อมกับแคปซูลที่ใส่มาให้เลยนะครับ เป็นการป้องกันผิวเหรียญนะครับป้องกันเราไปจับนะครับแล้วจะโดนเหรียญนะครับก็สวยงามนะครับ ก็เพื่อนๆที่สนใจนะครับจะเก็บสะสมหรือนำมาเป็นที่ระลึกนะครับก็สามารถไปแลกได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบการนำเสนอแค่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ